สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันกันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ โอเคมาเริ่มกันนะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกเป็นข่าวที่มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเล่นมาจากเดอะเทเลกราฟโดยเจมส์ดรักเกอร์นะครับซึ่งดรักเกอร์เนี่ยเป็นนักข่าวที่มักจะเล่นข่าวแมนยูเป็นประจำด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นนักข่าวของอังกฤษที่แบบมีความน่าเชื่อถือสูงมากนะครับยกให้เป็น tier หนึ่งอ่ะหรือว่าความน่าเชื่อถือสูงจริงๆอ่ะนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ 100% นะต้องบอกอย่างนั้นครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นนักข่าวความน่าเชื่อถือสูงเนี่ยแต่ก็สู้ในเรื่องของการการันตีของทางสโมสรไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้น 100% เนี่ยผมยกให้เป็น 70% ได้นะครับ 70-75% ประมาณนั้นเลยนะครับเวลาเจมส์ดักเกอร์เล่นข่าวมาค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับ มีประเด็นออกมาอย่างไรนะครับก็ต้องเชื่อมโยงไปที่ในช่วงซัมเมอร์นะครับ มีข่าวว่าแมนยูเนี่ยเตรียมที่จะโละนักเตะถึง6รายด้วยกันนะครับซึ่ง6รายเนี่ยก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมมาทั้งซีซั่นอยู่แล้วนะครับ การโละครั้งนี้เพื่อเป็นการระดมทุนด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่ามันมีกระแสข่าวออกมานะในเรื่องของโควิด -19 ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันทำลายในเรื่องของรายรับรายจ่ายของทางแมนยูชัดเจน แล้วก็ที่ผ่านมาบอร์ดระดับสูงของทางแมนยูก็ได้ออกมาพูดถึงหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับสถานะการเงินอย่างเช่นเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยก็ออกมาพูดเหมือนกันนะครับว่ามันอาจจะมีผลกระทบในช่วงซัมเมอร์เรื่องของการซื้อนักเตะเข้ามานะฮะอาจจะเดินหน้าเรื่องของการเสริมทัพลำบากหน่อย แต่ไม่ใช่แบบว่าไม่ได้เสริมนะคือเสริมให้แหละแต่ว่าต้องรอดูสถานการณ์อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับมันก็อดคิดไม่ได้ครับว่าการพูดแบบนั้นของเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมันอาจจะเป็นการบ่งบอกอะไรบางอย่างไหมว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ดิวระดับค่าตัวระดับสูงอย่างจาดอนซานโชอาจจะไม่ได้หรือเปล่านะครับ หรือดิวอย่างแจ็คกิลิสก็อาจจะไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเงินนะครับเหมือนกับว่าแมนยูเนี่ยต้องใช้เงินแบบระมัดระวังในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่าโควิด -19 เล่นงานทางด้านการเงินนะครับนี่คือสิ่งที่สโมสรชี้แจงมาหลายรอบแล้วประมาณ 2-3 รอบนะครับเพราะฉะนั้นมันฟังได้อยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทีนี้เจมส์ดักเกอร์ก็ได้มีการขอครับว่า ก่อนที่จะไปซื้อนักเตะ รายดังๆหรือว่าเป้าหมายลำดับต้นๆเนี่ยนะครับแมนยูอาจจะต้องพิจารณาการปล่อยนักเตะบางรายออกจากทีมก่อนในช่วงซัมเมอร์ซึ่งมีการพิจารณา6รายชื่อด้วยกันนะครับมีใครบ้าง หนึ่งเลยก็คือซานเชสนะครับ เราทราบกันดีว่าซานเชสเนี่ยมีข่าวย้ายทีมตั้งแต่แรกอยู่แล้วแบบถาวรนะครับซึ่งตอนนี้อยู่กับทางอินเตอร์มิลานแบบยืมตัวนะฮะก็ยังไม่มีบทสรุปอย่างเป็นทางการว่าจะ ย้ายไปแบบยืมตัวอีกสักหนึ่งฤดูกาลไหมในช่วงซีซั่นหน้าหรือจะ เป็นการย้ายไปแบบถาวรซึ่งว่ากันว่าข่าวตอนนี้จาก FC Inter News เนี่ยเป็นข่าวว่า10นะฮะผมเพิ่มเติมให้หน่อยแล้วกันนะครับเขาบอกว่าตอนนี้อินเตอร์มิลานกำลังเจรจาในเรื่องของค่าตัวซานเชสแบบถาวรอยู่นะครับ แมนยูเนี่ยขอประมาณ20ล้านยูโรนะฮะแต่ว่าทางอินเตอร์เนี่ยมองว่าราคานั้นมันสูงเกินไปก็เลยขอสักประมาณ10จนถึง12ล้านยูโรเท่านั้นนะครับถามว่านักเตะต้องการย้ายไปอินเตอร์มิลานแบบถาวรไหม ทางสื่อดังกล่าวก็บอกว่าคือซานเชสต้องการย้ายไปอินเตอร์มิลานแบบถาวรด้วยใจก็ไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าค่าตัวมันยังไม่ลงตัวนะครับทีนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่แมนยูแหละครับว่าจะยอมปล่อยในราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปล่อยซานเชสเนี่ยมันจะเป็นการลดเพดานค่าเหนื่อยลงไปด้วยเพราะว่าเราทราบกันดีว่าซานเชสเนี่ยอยู่กับแมนยูมีการแบกค่าเหนื่อยระดับสูงราวๆ 400,000 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ นะครับนั่นก็คือสิ่งที่แมนยูเตรียมที่จะพิจารณาการปล่อยเช่นเดียวกันนะครับแล้วอีกอย่างคือ เหมือนกับซานเชสก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของทางโซชาด้วยนะครับก็อาจจะปล่อยกันไปนี่คือรายแรก ส่วนรายที่2เจมส์ดักเกอร์เทเลกราฟเนี่ยนะครับเคาะกันออกมาเขาก็บอกว่าเป็นคริสมอลลิงคือคริสมอลลิงเนี่ยดูมีแววว่าแมนยูจะเก็บเอาไว้ใช้เองแต่ว่านักเตะเนี่ยเหมือนกับมีใจว่าจะย้ายไปโรม่าเพื่อหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอเหมือนกับทุกวันนี้นะครับคือนักเตะมีความต้องการมากกว่าแต่แมนยูก็เหมือนกับเปิดโอกาสให้มาพิสูจน์ตัวเองแต่คือ เมื่อนักเตะใจไม่อยู่นะครับก็ต้องปล่อยกันออกไปราคาค่าตัวเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน20ล้านปอนด์ซึ่งตอนนี้โรม่ากำลังพิจารณานะครับอันนี้ข่าวยืนยันได้เลยครับว่าทางโรม่ากำลังพิจารณาในเรื่องของค่าตัวกันอยู่ ยังคุยในเรื่องของค่าตัวที่ยังไม่ลงตัวกันอยู่ ซึ่งว่ากันว่าโรม่าจ่ายได้ประมาณ15ล้านปอนด์เท่านั้น ไม่เกินมากกว่านั้นนะครับก็ติดตามมาดูครับนะ เป็นอีกหนึ่งดีลที่นักเตะมีความต้องการที่ย้ายออกจากแมนยูด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็รายที่3เนี่ยก็เป็นมาร์กอสโรโฮครับโรโฮเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีความต้องการที่จะย้ายออกจากแมนยูด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยโรโฮอยากอยู่นะแต่ว่าอยู่ไปเนี่ยมันไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับก็เลยกะว่าจะไปอยู่ทางเอสโตเนนเตสแบบถาวรไปเลยไปอยู่กับลีกบ้านเกิดแบบถาวรไปเลย ในขณะเดียวกันนะครับก็มีอีกหลายๆทีมในอังกฤษในอิตาลีก็ให้ความสนใจด้วยนะครับโรโฮเนี่ย คือชัดเจนเลยว่าโซชาไม่ใช้นะครับไม่ได้อยู่ในแผนการทีมเลยแล้วก็นักเตะส่วนใหญ่มีแต่อาการบาดเจ็บด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะโละกันออกไปราคาก็ไม่น่าจะเกิน10ล้านปอนด์นะครับตอนนี้ก็เห็นว่าเอสโตเนนเตสเนี่ยพยายามต่อรองราคากันอยู่นะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับยังมีรายอื่นอย่างฟิลโจน รายนี้ชัดเจนนะครับว่าโซชาก็แทบจะไม่เลือกใช้เลยนะครับใช้น้อยมาก แล้วก็ผลงานก็ไม่ดีด้วยในยามที่ได้รับโอกาสแถมทั้งมีอาการบาดเจ็บแบบบ่อยครั้งทุกวันนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับมันก็เลยเป็นที่ชัดเจนว่าแมนยูก็เตรียมที่จะโหลเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ฟิลโจนก็อาจจะย้ายไปทีมอย่างนิวคาสเซิลเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็ทีมระดับกลางๆของตารางหลายๆทีมที่ให้ความสนใจอยู่แต่ว่ายังวนเวียนอยู่ในลีกอังกฤษนี่แหละนะครับก็เป็นการปล่อยกันออกไปนะครับ แล้วก็รายต่อไปนะครับรายที่ 5 ก็คือเจสซี่ลินการ์ดนะครับนักเตะรายนี้เขามีการอ้างว่าที่ผ่านมามันเริ่มที่จะชัดเจนแล้วว่านักเตะเริ่มที่จะคิดในเรื่องของการย้ายทีมนะครับเพราะว่าในช่วงมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนักเตะมีการเปลี่ยนเอเย่นนะครับไปร่วมงานไปจับมือกับมิโนไดโอรา ซึ่งมันเป็นอะไรที่ชัดเจนมากนะครับว่านักเตะเหมือนกับเป็นการส่งเสียงอะไรบางอย่างว่าเตรียมที่จะพิจารณาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตแล้วนะครับหรืออาจจะย้ายทีมนั่นแหละนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับถ้าเกิดสถานการณ์ยังไม่โอเคในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ด ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ชัดเจนครับว่าเจสซี่ลินการ์ดไม่ได้เป็นตัวหลักอีกต่อไปแล้วนะครับหลังจากบรูโน่มาบ็อกบากลับมานะครับแล้วก็มีเมสันกรีนวูดเบียดขึ้นมาเพราะฉะนั้นลินการ์ดก็แทบจะไม่ได้รับโอกาสเลยนะครับผลงานในสนามก็ไม่ค่อยโอเค ก็อาจจะโดนพิจารณาค่อนข้างสูงที่จะโดนปล่อยออกจากทีมด้วยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ลินการ์ดมีข่าวเชื่อมโยงกับลีกอิตาลีนะ เพราะว่ามิโนไดโอราเองเขาก็มีเครือข่ายอยู่ในลีกอิตาลีเยอะมากนะครับข่าวที่ผ่านมาผมเห็นแว่วๆมาว่ามีเอซีมิลานนะครับในลีกอิตาลีแล้วก็พวกนาโปลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้ความสนใจอยู่นะครับ รายสุดท้ายครับเป็นเดียโก้ดาโลนะครับเป็น ดาวรุ่งที่เราดึงมาจาก FC ปอร์โตในยุคของโชเซ่มูรินโญ่นะครับนักเตะรายนี้ถามว่าคือยังสามารถใช้ได้ไหมก็ยังสามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือมีอาการบาดเจ็บบ่อยนะครับนั่นคือปัญหาหลักเลยนะครับทำให้โซชาก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับคือเก็บเอาไว้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนใหญ่ก็บาดเจ็บอย่างเดียวก็อาจจะพิจารณาการปล่อยตัวก็ได้นะครับมีหลายๆทีมในอังกฤษก็ให้ความสนใจอยู่นะครับอีกทั้งในพื้นที่ตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยตอนนี้แมนยูมีการดันอีธานเลียดขึ้นมานะครับวานบิซาก้าก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับด้านซ้ายก็เป็น เบรนดอนวิลเลียมกับลุคชออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ในตำแหน่งแบ็คซ้ายแบ็คขวาเนี่ยมันแน่นกันได้หมดเพราะฉะนั้นอาจจะมีการปล่อยเดียโก้ดาโลไปก็ได้นะครับแต่รายเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นการปล่อยยืมตัวด้วยหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าอายุยังน้อยนะครับ แล้วก็3รายหลังเนี่ยคือเหมือนกับว่าแมนยูพร้อมที่จะรับฟังทุกข้อเสนอที่ยื่นกันเข้ามาเลยนะครับถ้าเกิดสนใจจริงแต่ว่า3รายด้านบนอย่างเช่นซานเชสคริสมอลลิงโรโฮเนี่ย ต้องยื่นเข้ามาเพื่อพิจารณากันก่อนนะครับมาดูข้อเสนอกันก่อนนะครับก็นี่คือการเล่นข่าวกันออกมา สิ่งสำคัญนะครับ ขาย 6 นักเตะ 6 รายเนี้ยของทางแมนยูเนี่ยว่ากันว่าอาจจะเป็นการระดมทุนในส่วนของการขาย 6 นักเตะรายเนี้ยไปสมทบทุนในการซื้อเจดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์นี้ที่เป็นเป้าหมายหลักด้วยนะครับนั่นคือการเล่นข่าวออกมานะเพราะว่าเจดอนซานโชเนี่ยเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่แมนยูต้องการเสริมทัพที่สุดนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ว่ากันอีกรอบหนึ่งแหละว่าจะเป็นใครนะครับก็ติดตามกันดูครับนี่คือข้อมูลที่เอามาฝากกันนะครับ นะแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับในเรื่องของการเสริมทัพนะ แล้วก็การปล่อยนักเตะออกจากทีมนะครับทีนี้ครับมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับผมจัดว่าเป็นข่าวกอสซิบแล้วกันนะครับสำหรับประเด็นนี้เพราะว่าเล่นมาจากสื่อที่มีระดับความเชื่อถือ 50-50 นะครับเล่นออกมาจาก The Express นะฮะสื่อดังของอังกฤษนะครับเกี่ยวข้องกับเฟอร์ราน ตอเรสนะฮะซึ่งเป็นแนวรุกดาวรุ่งของบาเลนเซียนะครับDaily Express เนี่ยมีการเล่นข่าวกันออกมาว่า Manchester United เนี่ยกำลังพิจารณาตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยพลาดการได้ตัวจาดอนซานโช ในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับแล้วก็เล็งไปที่เฟอร์ราน ตอเรสนี่แหละที่เป็นเป้าหมายมาทั้งซีซั่นเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ว่ากันว่าค่าตัวเนี่ยน่าจะถูกกว่าจาดอนซานโชอยู่แล้วนะครับแถมทั้งดาวรุ่งรายนี้ผลงานดีด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจ แต่ MEN นะครับสื่อท้องถิ่นเล่นข่าวแย้งมาเลยครับว่าเขาไม่เชื่อว่าเฟอร์ราน ตอเรสเนี่ยจะเป็นตัวเลือกสำรองของทาง Manchester United ในขณะนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเลือกสำรองจริงๆเนี่ย MEN มองว่าน่าจะเป็นแรบบี้มาทันโดของทางชาวเก้มากกว่าที่เคยมีข่าวมาแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายก็คือเตียโกอามันดานะครับซึ่งเป็น แนวรุกเช่นเดียวกันของทางเวเรสนะฮะนี่คือ2รายที่ MEN มองว่าเป็นตัวเลือกสำรองจริงๆส่วนเฟอร์ราน ตอเรสเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะครับก็ประมาณนี้นี่คือเรื่องราวของ Manchester United ที่หยิบยกมาพูดถึงกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรกับข่าวโดยรวมนะครับทั้ง2ข่าวเลยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ